สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาทำกระเป๋าสตางค์กันนะคะ กระเป๋าจิ๋วกระเป๋าเล็กๆค่ะ เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ใส่สตางค์ ใส่สตางค์ได้เยอะอยู่นะคะ เราจะทำเป็นของชำร่วยก็ได้นะคะเพื่อนๆ ทำขายสร้างรายได้ค่ะ ใส่พวงกุญแจหรือจะห้อยกระเป๋าก็ได้นะคะแบบนี้เลยค่ะ ทำง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ เสร็จไวด้วยนะคะ ไหมพรมที่ใช้ก็จะเป็นไหมพรมสีพายนะคะ เข็มที่ใช้ก็เป็นเบอร์สี่ค่ะ เพราะว่าไหมเขาจะเส้นใหญ่เราก็ใช้เข็มที่ใหญ่นิดนึงนะคะเราจะขึ้นโซ่แปดครั้งนะคะ พอได้แปดครั้งแล้ว เราจะจิ้มเข็มลงในช่องที่เจ็ดค่ะ ควักไหมขึ้นมาทำ X กันนะคะพอมาถึงช่องที่เจ็ดช่องสุดท้ายนี้ เราจะทำลงตรงช่องที่เจ็ดนี้สี่ครั้งนะคะ แล้วก็ทำช่องถัดไปเลยค่ะพอถึงช่องที่หก ช่องนี้เราจะลงสองครั้ง สามครั้งนะคะ ช่องที่หก พอได้ครบสามครั้งแล้วเราก็จะเชื่อมต่อกับหลักแรกนี้เลยค่ะแบบนี้เราก็ขึ้นโซ่หนึ่งครั้งนะคะโซ่หนึ่งครั้งเราก็จิ้มลงช่องเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอช่องที่เก้าเราจะลงสองครั้งนะคะ นี่ค่ะ ช่องที่เก้านี้ลงสองครั้ง ต่อไปก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอช่องที่เก้านี้ก็ลงสองครั้งเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็หนึ่ง แล้วก็เชื่อมต่อ เชื่อมต่อกับอันแรกนะคะ จะได้ลักษณะนี้ค่ะ ช่องนี้ช่องที่เก้าจะลง สองเอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่งเอ็กซ์ แล้วค่อยมาเชื่อมนะคะ ขึ้นโซ่หนึ่ง ลงช่องเดิมนะคะ ตอนนี้ทำ X ทั้งแถวเลยค่ะ จะได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ช่องนะคะ พอได้ ยี่สิบเอ็ด ช่อง จะแบบนี้ เราก็เชื่อมกับหลักแรกเลยค่ะ อันนี้จะดูห่างกันนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ เราก็ดึงเข้ามา นี่ ยี่สิบเอ็ด ช่อง ก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่คือก้นกระเป๋าแล้วนะคะ ขึ้นรูปขึ้นร่างก้นกระเป๋าแล้ว ต่อไปโซ่หนึ่งก็ลงช่องเดิม เราจะทำแบบนี้นะคะ เราจะทำ X ทำ X ทำ X ไปเรื่อยๆ ทั้งหมด เก้า แถว เราเข้ามาดูกันนะคะ เราจะทำขึ้นไปอีก หก แถวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ พอเราทำได้ครบเก้าแถวแล้วนะคะ แถวที่สิบนะคะ ขึ้นโซ่หนึ่ง หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ต่อไปทำโซ่สิบห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เราก็มาลงช่องถัดไปค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ X ต่อไปเลยค่ะ ทำไปจนถึงช่องที่ยี่สิบนะคะ ช่องที่ยี่สิบนะ พอได้ช่องที่ยี่สิบนะคะ ทำโซ่สี่สิบครั้งค่ะ พอได้สี่สิบแล้ว เราก็มาจิ้มเข็มลงช่องที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะ และเราก็เชื่อมต่อกับหลักแรกของเราเหมือนเดิม ดึงไหมลอดผ่านไปเลยนะคะ แบบนี้แล้วเราตัดไหมค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะเก็บปลายไหมค่ะ ดึงเข้ามาแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะ ใส่กระดุมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้กระเป๋าน่ารักน่ารักไว้ใช้เองหรือถักขายก็ถักทีละเยอะๆ ก็ขายได้ค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ